มันมาถึงจะดุกละปลาินหยาหน่อยนะเจอนี่แต่มาถือตัวใหญ่สามโตเลยเดี๋ยวปลาินหยาสี่โตปลาที่เอาได้กับเท่านี้แหละปลากินหยาสี่โตปลาหน่อยทั้งหมดแต่กับมีปลาปากน้า สวัสดีแหละสวัสดีอเอฟซีทุกท่านที่ติดตามรับชมมันนี้ก็หลังจากที่เขามาเต็บ้านนะหลอดตายครับมาแล้วเขากับสิบไปไฮมัอน,นี่ไปครับแตงโมน้ำมุกพ่อมัอน,นี่หลังจากที่ลุยหน้ามาเต็บ้านแล้วก็มัอน,นี่สิบไปไฮแบดน,นี้มาหอดเฮือนก็นกน มามาประหอดเฮือานสำลวดกับใต้ก่อนเันห้เข้ารถไดทยไปหลัดเอาหนามเข่าไปนี่หาตึกป้าอยู่ไห้นะมนี้พกว่านตกแห้งนามพ้ายก็ไปเบิ่งเจาเบิ่งน้าท้ายพรทอาทางในการเสียหายขักและไปกับไปจากใดเลยมามนี้ย แม่ตังโมไปซื้อเสื้อกันฝนอยู่ นี่ตกมาสามวันสี่วันแหละเฮ้ยสี่วันหาวันแหละฝนเนี่ยหื้อเนี่ก็ตกแห้งนะบานแห้งบานคอยอยู่ นาวะโมเปียกวะ nah, หอดหายเก็บเพชรเพาะเผ็ดเพาะออกเก็บเพชรเพาะมุกนี่นนนอันี้่างเขาขาวอยู่เออแม่ละนี่กานี่เพชรเพาะนะตามหายอย่างนี้นะ มาหอดกับสิฮาดังไฟไว้นะหนาวจังหน่อยจังสิ่งลงหาไใส่ม่องมาหนิใส่ม่องมองขายนีน่หนแหละใหม่อยู่แคมเที่ยงนี่ก็กดลงแหละ <c oughs> ดังไฟไว้ส่วนแม่แต่หมอกับจะเอาจะดุ่งลงไปตึกปา <c oughs> ลาเดรร้ายบ่ ให้พาะไอเนี่ให้เาหพาะม,มองลงใส่กันนะปนี่สื่อมองมาใหม่ผมลองเบิ้งอืม,อมเข็ดเพาะกับมีไม่ด้เข็ดเพาะ ขีซี่กัเห็ดเพาะนี่เห็ดเพาะนั่นโตโบทูจาเห็ดเพาะใหญ่เลยกันมีป้าบอ อยู่นี่นหนามไร้แห้งลี่เนาะจนนะนะคับปลาเต็มเต็มอยู่มีแต่ปลาซี่้มันมาขาตาเนี่ยมันเล็กย่ไงบอขัวมูว่าบุรยใส่พอได้ยามเกิดเกิดได้เนี่ยกินต้นเทียงเิ็ดเพาะอันนี้ได้กินล่ะ้อออ่า กระใสมองแล้วสองดงังนี่จะมี้ก็ดางหนึง่งใสไ่ไหวสามดางเลยดางใหญ่อยู่หุบสองดังไม่ฟังไม่แตงโมกับตึกจะดุงได้ยังบ่เฮ้ Đẹp mẹ tôi mọi này trong anh. Sắp chị tôi. này chị tôi. Một mưa hắn. nó เก็บยอดพักในมอ่งเก็บยอดบวบแกงใส่ปลานี่นี่แหละได้ละนักกระลังถืงมองอยู่พอใส่กระถิดเลยดังนะมองปลาซิวปลาแนวอื่นถือหยาดบะถือีกสมอยอยู่แล้วมอ่งหยอดพักนะ ไปหาเยูพุยหนาวเลยนะจะมองปลาไว้ก่อนจะหน่อยจังลงยามขึ้นหาเพียงไฟก็บบดนี้เดี๋ยวไล่แล้วหม้อหยอนพักแกงเซปลานะได้แล้วปลาซิ่วชงโตละ่ะ <c oughs> แกงเซหยอดพักลายๆายเป็นหม้อสดน้ำม,มันปลาผอกิน <c oughs> <c oughs> มมกเห็นยังนะพอดีแล้วเป็นไอนะดีเจ้าได้ล่ะลองใส่มองป้าไว้ไดนจะหน่อยจังลงยามนี่ค่ะด้หอยสองหน่วยเล็กหน่อยเขาห้ามกินอันนี้นะกินได้ดอกบุได้รามเล็กหน่อย ใหาผคุณหญ่ก <m> ินอ mm ันข้านี่กินได้ทำกันเยอะละหนาดิหนาวไปจุไฟจุ่มาห้องแตลน้อยตาเยอะ้ก็ห้องฟัง้าบ๊ยไลนะต้เอาด่ะ เสฟ้ากันไมมาอัมูุหวัอันพอหน่ะอัพออ่ะมอันพอะได้จะมา้เอาตัวนี้มามาตัวนั้นดอกน่ะคนมันชุกเจอไอความเจ้ามึงมึงเส็ แล้ยไปหาบเราะ่มีนะอหมดโอ้ยพอดิบน่าเล้งขายเลยมองอันนั้นเชื่อมันช่มันพอสิบมองตัวนี้บ้าไม่กินแล้วจาไ่กินไส้มันกินมันมาเบิ่งมองกันนะบันี้จะกระถือล่ะ โอ้เงียบสมอยอยู่มาจากมายามหาเหาบงสวนมันก่อนอาตกกลางนี่อยากขึ้นลายมันก็งามอยู่ แค่นี้ฮะก็เกิดมันสนกันหยาคุ้มหมดเละโอ้แท่นี้งาม มีแต่เพื่อบักบวัวส่วนลายเต็มเลยจนตามบรรทนบักบวัวบนี่ยยมาทักเก็บแกงใส่ปลาบัานนี้ลงยามเบ่งมองกันนะโมโหถึงรือบอก Ôi! Ủa, thử cho bà kia nhả nội nè! Tại bộ thử tôi nhảy 3 tô nơi Để bà kia nhảy 4 tô thử cũng mong Đại nhảy nè! Ừ. Lúc nãy hoài nội nè! ปลากะได้สีโตมีแต่ปลาปล่อยปีในทั้งมัมงดส่วนตัวใหญ่บถือนะตัวใหญ่โอ้อลักอ้ัไหลไปน้ำนจะโบไปด้มีกตยาม,มองปลาหน่อยนะมองปลาซิวนะถือโอ้พอะไรได้หน,โนิโอ ไปบันนี้เดืนไปหาเห็ดกินกินเขานะได้ปลาอยู่แต่ได้โบลายมีแต่ปลาหน่อยลลงมาไปลลาาปใไงไม่แต่มันบนบนถึงมองอนี่ยังมีแต่มนะีแตงหอมเลยแตงจริง มัดเทนีบอสบใช่ตัวนี้เราไงเอาบอสนี่แตงนี่นะปลาที่เฮาหาได้กะทั้งตึกจะดุงเลยก็ทั้งยามม่องพร้อมได้สำนีละพอได้แกง แล้วก็มียอดพักนั่นี่เก็บมาแกงโตักน้ำก่อนสีหอยใช่ไหมหล่างปลาหล่างงาเห็ดกินหน้ามอยนะมอยเลยคนนึงกิด้นหน่อยห้ามกินคลั่มกินอะไรยากนอนเขาว่ากินอะไรสาเห็ดเบี้ยขายางกระสาคือหอยนี่เจ้ายังกิน

เขาหามจิ้นเอมาผ่าไป gian qua lại gặp mặt mùa hùng nam nhoi nhoi la pa pa kim nha anh hai tên la pa pini nhoi thân thương niu pa pia hai kapoe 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 hai มุกตามแจวใช่ยังนะมัคิดดอนเอปเอปะกินเลยล่ะกินล้แ่หมฮะตาตางน้ามานเพื่อดำเเด้วยเพื่อดำแตงหม้อดตามเศดูเพ่อดำดอกหักไข่ตำเห็ตํมกรตัมเมุกเห็นยังนะ ทีมักซิลี่มักซิลี่เอายอดอยู่น้ำอ่ะโม้คือหยาดของนองละนองจีะอะไรเนี่ยหลักกิน <c oughs> บตอนนี้ก็ห้ผู้หญิงเขาเห็ดกินถ่านะส่วนเฮาเอาอันอันนี้ลงไปตอกก่อนตอกกันอย่าง้ายระบายนะแตงหน่อยอยู่นี้ก็มีลายอยู่แตง แล้วนะเห็ียบบอลสายระบายในี่วยว่าหน้ามันผัดไปอย่างเบ็ดเละเอาแผ่นตอกกันไว้แต่สิมาหืมมองแล้วบบบนี้ว่าจะน้อยกินขาาเลยฮะจังสีได้เมื่อมองกับเคื่องสบู่สีอีกล่อไปแต่ก็หือแล้วนะมองถืออยู่ถือปรกกิจหยา Nhật bạc bắt nó đã tìm cái thử cái tìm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  cái cái bắt cái tìm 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 cái พอดีเห็ดกินแหลวพอดีก็ได้ปลามาตืมวันนี้เอาบ่ปลาไปกินหยากี่เท่านั้นเลยปลานี่กะเอาเมือไปกินเมื่อแรกนะโอ้มุกจีซารีให้พอเลือกเอาว่นนี้นะขวามอเป็นขวาเมือจะไม่เยอะบ่ กินแมพีเงยเจ้าอือกินแม่เจ้าะกักินไหมกินเินกินเผาตำบังหุงอันน่ะแกงปลาใส่หยอดผักอันน่ะแกงหยอดผักแกงหยอดผักใส่ปลาแกงปลาแกงใส่บก่ปลาเนี่ยอิ่แกงหมองกินบ่ปากบ่เบาใส่หยอดใส่หยอดใส่ยังมีท่าน หนาวมือนเเนาะที่นนหนาวๆลมเป๊ะรลมพัดถลผมตกลินลมเปลมหนาวคนลิกคอยอ่ะอืต้องแหงนมันเยอะนะนมันยังมาอะตกตหกลินลลน,ลนั่นเนี่ยก็ไปหยาดเกันแต่ผันไป็นี มันจบค่าคอยมันเลือกแมือี่อามือกี่จม้าถ้าาเฮาสีเงี้ยแล้ะเนาะหน้าห้ามหามาแดดแดดเนี่ยอรุ้งรุ้งนันูทบเม้ไกเลยอุ่นอุ่มากมา บยากด้เครือร์มอใชยนี่เกิดตารางกูสียเลยไปเกิดสมาสิกน่าเอาน้ำาก้านมาถกินขลอะมาปดมองกันนะปดด้ปลอาต่มองป้ากัได้อยู่สีาโตนี่แหละกินหยากินหาป้าปาก นี่นะปลาที่เราได้กับตัวนี้แหละปลากินหยาสีโตปลาหน่อยทั้งหมดนะคกับมีปลาปากน้ำเมื่อกินแต่เฮือนนี่ปลาบัในเขาสิไปเบิ่งให้ตัวนั้นนะว่าหนามพายตัวน่ะเต็มบ่พายใหม่นะมีเต็มมีเต็มบ่อมาหอดไห้นี่เบี่ยย่างกันยาขึ้น อา Nam มดละ nhà Ngăm มึดละแต่ท right. ี่ยงหัวหกอะไรเทียงกะปลาโตตลาดที่ยงมีแต่เครื่องกบบวบโดดขึ้นเทิงนี่กะเครื่องตงโมเฮนะอื๊ก่องโมเฮละอือกบบวบขึ้นเทียงหกอะไรบ่ได้จะเอาจักมาตัดอันนี้ นามพายในบ่มีเลยเพราะว่ามันมันหัวอะไรพายนี่แบบมันเบยู่นามลายๆมันก็ไหลลงมดปีนาจังเห็ดใหม่หนามมันเบยูเหมือนกันนามขึ้นฮอพูุแล้วมันก็แหง้ง แคนยัง5กเบิ่งกันนะวอนจังมันแห้งหมดได้มันซึมหรือมันหัวกับบุหูได้โอ้นี่หัวลงนี้เลย

หนามนะเคยหอดีแล้ก,กันนาำแม่ขามมาเกาะน้ำนี้เนาะกอมตัวแหน่นี่นี่นี่ล้าง่นี้เนี้อออืจีกินใช้มีอีกบอ๊ะนหองออีดอีด เันปีกจามอืปีกมตัตัวใหญ่นะตายเจไม่ผ่าตัวเนี้ยมะร้าคือเป็นเรืองรองมองกมะเผานะมะร้าวเรืองเรืองกับมากมันแต่ว่านฝัดเรืองใบมันมาเก็บอัยอยหน่อพักกะแต่รเต่เดี๋ยนี่ เอาการะสืเมื่อนะบาัดนี้แต่คลิปนี้กระสืได้ปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละวขอบอกขอบใจที่ติดตามแล้วครับชมคลิปหน้พาพบกันใหม่ยังมโมยังโมเฮ้ยยังโมยืนอยู่นี่เอออยู่ไฮฮะในบ่บูวิ่เมื่อม่ 嗯嗯嗯。嗯哦嗯嗯嗯